สีรร่รอบแล้วครับสี่รอบครับรอบละหนึ่งกิโลก็เป็นขันขัดวันแันเป็นชิปนะครับยังแขง็งทำไจริงดีก็ได้มาทั้งหมดสี่เส้นแล้วครับ ก็เป็นของเจ้าเพชรมรลกตวอสังวาภัยเพชรพลกตเพชรยีดีอะคาเดมี่นะครับสามเส้นนะครับแล้วก็เป็นของเจ้าเพชรดำหนึ่งเส้นนะครับนี่ครับลอยเส้นหนึ่งนะครับเส้นติห้านะครับ เมืองไทยนะครับพรุ่งนี้ก็จบแล้วนะครับโมซัลลาโตเตสสตกโปนะครับคลิปนี้ก็มาอัดไว้ในคลิปในช่องยูทูบระทีชแนลนะครับได้ชมกันครับพูดถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของเขาแล้วจะสอบถามว่า กัปตันที่ซ้อมนี่คิดว่าร่างกายเขาสามารถสู้คู่ต่อสู้ได้ระดับไหนอะไรเงี้ยเอกพบูดในความคิดหนของเองอ่ะไม่ต้องมีอะไรบ้างแล้วก็สุดท้ายฝากแฟนมวยช่วยแชร์ติดตามเราก่อนแล้วก็ติดตามกัปตันด้วยวันน่ะวันที่22ครับมีการถ่ายทอดด้วยฮะหนึ่งนาทีไม่ยากอยากให้แนะนําตัวสวัสดีครับน้องชายครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผมเป็นมรดกเป็นยินดียการ์ดมีครับดีกีแชมป์เรา มีแชมป์อะไรบ้างครับประดับตัวเราแล้วก็ประดับค่ายครับตอนนี้ตอนนี้เป็นแชมป์วันรุ่นเจ็ดิกิโลครับน้อมวยไทยครับผมวันมีกี่เส้นครับของเราวันมีตอนนี้ป้องกันได้สองครับได้จริงจำมนหนึ่งเป็นสามครับผมเป็นสามเส้นแล้วค่าตัวเรากี่หลักเจ็ดหลักครับผมเจ็ดหลักเป็นไงโควิดชั่วโมงนี้โควิดมาเหนื่อยไหมครับก็ครับผมเหนื่อยครับแล้วเราแบ่ง สันปันส่วนยังไงครับกับครอบครัวแล้วก็การดําเนินชีวิตครับในช่วงโควิดรอบสองครับก็ก็ช่วยกันให้แฟนช่วยกันขับแก็บครับผมผมก็ซ้อมวยวิ่งออกกำลังกายครับผมทำร่างกายไปครับเผื่อเผื่อโควิดหายจะได้กลับมาต่อยได้เลยครับขอให้พูดถึงคู่ชกของกัปตันเพชรินีขันธมีหน่อยครับคู่ชกของกัปตันนะครับเขาก็เร็วแล้วครับการออกวุธ เขาเร็วครับแต่ว่าแต่ว่าเอาเอาวุธเขายังไม่หนักอืเท่าไหร่ครับผมจุดแข็งเขาครับผมจุดอ่อนก็คือเขาเอาวุธยังไม่หนักครับผมอืมจุดแข็งเขาก็มีเขาเร็วแล้วก็ประสบการณ์เขาต่อยมาเยอะกว่าเราครับผมรูปร่างเขาเป็นไงครับรูปร่างเขาได้เปรียบเราอยอะสูงยาวสูงครับผมแล้วคิดว่ากัปตนันนี่สู้ได้ไหมคิดว่า ก็น่าก็น่าจะได้แชมป์กลับมาครับเห็นกัปตันซ้อมคิดว่าร่างกายเป็นไงมาถึงชั่วโมงนี้ร่างกายเกินร้อยครับผมดีกับดีดีมากๆเลยครับแล้วถ้ากัปตันได้แชมป์เราก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมที่เราช่วยปั้มช่วยเป็นคู่ซ้อมเราครับเราได้แนะนํากัปตันฝ่ายนี้เสริมเสริมลูกไหนไปบ้างได้บอกก็เสริมลูกหนักไปครับเพราะว่า ก็บอกให้ระวังเขาการรับผู้เขาเร็วครับผมเขาคล่องแคล่วครับเขามีประสบการณ์เยอะเลยครับอ่าสุดท้ายฝากถึง FC แฟนคลับเราเราก่อนครับก็อยากให้ติดตามผมนะครับเพชรมรกตเพจอินดี้คาร์มี่ครับติดตามกันเยอะนะครับแล้วก็ช่วยติดตามกบิตันเพินดีแคาเดมี่นะครับวันที่22นี้ครับถ่ายถ่ายทอดสดนะครับช่องไทยรัฐ2ครับเวลา20.00นโอเคครับขอบคุณมากครับน้องชาย